โอเค เสร็จแล้วครับ กดโปรแกรมเลย กด allow นะครับ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งโอเค อีกทีหนึ่ง ผมถามเยอะจังเลย รอสักครู่นะครับ โอเคเข้าหน้านี้การกด Advanced ครับ ตัวที่ติดของ Security นะครับ ก็ กดอะไรนะ Access หรือเปล่า โอเค เข้ามาแล้วครับ โอเค Let's start นะครับ ก็เป็นตัว controller ตัวนี้นะครับที่เรา ตั้งชื่อไว้ อ่า เป็นเราจะตั้งชื่อนะครับเราจะตั้งชื่อใหม่ครับ เป็น เค เจ underscore โอเคครับ ผมตั้งชื่อนี้ดีกว่านะครับ เค เจ อี เอ พี สองห้าห้า outdoor กด next ไปครับ Account ตัวนี้เราจะใช้ user ว่า admin password นี้ เป็นตัวเลขนะครับ สามสิบสอง ตัวก็ได้นะครับ number and letter ตัวอักษรนะครับ ใช้อะไรดี ผมขอคิดนิดนึงนะครับ โอเคครับ ผมใส่ password ไปแล้วนะครับนะก็มีอีเมลนะครับนี่เป็นนี้อีเมลของผมเองนะครับ ก็จะ A numeric and letter ก็ตัวอักษรนะครับทำไมไม่ได้ นะครับ ผมติดเรื่องของการตั้ง password ครับ เดี๋ยวผมตั้ง password ก่อนครับ มันบอกว่า สามสิบสอง ตัว หกถึงสามสิบสอง ตัวนะครับ เป็น number เป็น number เป็นตัวเลข หรือเป็นตัวอักษรก็ได้ครับ แต่ผมใส่ใส่อักขระไปไม่ผ่านครับเดี๋ยวสักครู่ โอเคผ่านนะครับ ผ่านครับ ห้ามใส่อักขระพิเศษครับ at sign นะครับ ผมใส่ at sign ไปไม่ได้ครับเนี่ยตัว at sign นี้นะ แต่ว่ามันยังเป็นสีเหลืองคือยังไม่ security พอครับ อยากให้เป็นสีเขียวนะครับ ก็ต้อง password ต้องมากกว่า หก ตัวขึ้นไปครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้มันเป็นสีเขียวนะครับ โอเคครับ ก็ใส่ password สีเขียวแล้วครับ กด next ลงไปนะครับ ก็จะเป็น ไอ พี นี่ครับ ถ้าเราใช้เว็บ management ก็จะเจอหรือเปล่า ลองดูเนาะ อ่าเจอจริงเลยครับ โอเค เราก็ทำการ config หน้าเว็บเลยมาทันทีแล้ว ครับ ก็เป็น admin password ใบไว้ไม่ใช่เหรอ password เราลองเป็น password ครับ โอเคได้ เอาไม่ได้เลย admin A D M N admin โอเค password default admin admin ครับ admin แล้วก็ admin ครับ ลองตั้ง password ใหม่ครับ ผมขอตั้ง password ใหม่ก่อนนะ โอเคครับ ผมก็ทำการ confirm อ่า เรียบร้อยครับ นี่คือหน้าเว็บนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ผ่านเว็บนะครับ ที่ผมใช้ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้มาดูเพราะว่าอยากรู้ว่า ไอ พี เบอร์อะไรนะครับ เป็น เป็นฮาร์ดแวร์เวอร์ชันหนึ่งครับนี่ครับโมเดล outdoor โอเค นี่คือ ไอ พี ของตัว ที พี-Link eap สองห้า outdoor ครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับ ผมทำการเปลี่ยนชื่อไปเลย จิ้มไหนเอ่ย ไม่มี จิ้มไม่ได้สักอัน โอเค เรามาดูเมนูแรกก่อนนะครับ นะ มาโชว์เมนูแรกก่อนครับ Network นะครับ เราเป็น Dynamic นะครับ เป็น Dynamic เป็น ตัวนี้เป็น Dynamic แจกจ่าย ดี เอช ซี พี ไปครับ เป็นใครอุปกรณ์ตัวไหนครับที่มาต่อครับ จะได้ ไอ พี ชุดนี้ลงไปนะครับ ชุดนี้ลงไปครับ ได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ อุปกรณ์นะครับ รองรับ ก็ถือว่า รองรับเยอะนะครับ แต่จะลองทดสอบดูว่ามันจะมีความเร็วขนาดไหนครับ นี่คือเมนูแรกนะ นี้เมนู Wi-Fi นะครับ มีสองคลื่นครับ ห้าจี กับ สองจี นะครับ ห้าจี กับ สองจี นะครับ ก็จะ นี่คือชื่อ ห้าจี ก็สามารถลบได้แก้ไขได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพาไปดูตัวเมนูหลักๆก่อนครับ มี Portal ทำตัว Authent นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ ทำ แมค Filter นะครับ ในการกรอง แมค นะครับ ทำ Schedule Schedule ตัวนี้ allocate with เอส เอส ไอ ดี allocate with เอ พี อันนี้ยังไม่แน่ใจคืออะไรครับ อันนี้มี none ครับ มี action radio off radio on ก็สามารถปิดเปิดได้นะครับนะครับ ตัวนี้ มาดู คิว โอ เอส นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำตัว คิว โอ เอส นะครับ คือการจัดเรียงคิวสักอย่างนะครับ ผมจำไม่ได้ครับ ก็มีแบบ สองจี ห้าจี นะครับ ก็มีตัว route A D detect ครับ ก็อะไรไม่รู้ครับ แล้วก็มีเรื่องของการทำ monitoring นะครับ สามารถดูได้นะครับ monitoring memory ใช้ไป โอ้โห ยังไม่รันเลยนะ ได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วมาดู Wi-Fi setting นี่ครับ สามสิบ ดี บี เอ็ม ครับ ห้าจี ก็ สามสิบ ดี บี เอ็ม มาดู LAN information นี่คือ ไอ พี ที่ได้มาจากตัวเราเตอร์นะครับ Client ยังไม่มี LAN config ก็ยังไม่มีการส่ง Network config ไม่มีการส่ง ก็มาดูตัว เอส เอส ไอ ดี ก็มีสองตัวครับ ที่เราใช้ ที่เราแจกอยู่นะครับตอนนี้ มี Client ก็ยังไม่มีอะไรมาเกาะครับ มาดูที่ Manage นะครับ ก็จะมีเรื่องของ System Log นะครับ มี Auto สามารถส่ง log ไปที่ เอส เอ็ม ที พี Server ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเซตทีละตัวครับ ก็มาดู Web Server คือตัวนี้สามารถทำตัวเขาเรียกว่า port forward ได้ครับ เดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆทำนะครับ ไปข้างนอกสามารถเข้ามา manage ตัว ที พี Link ได้นะครับ ตัวนี้คือถ้าเปิดปุ๊บนะครับ จะให้ แม็ก อะไรบ้างนะครับ เข้ามา config ได้ครับ ก็ต้องใส่ แม็ก ลงไปหรือเปล่านะครับแอด ลองมาปิดไว้ก่อนนะครับ On off แอล อี ดี ตัวนี้ก็เป็นฟีเจอร์ ปิดไฟสีเขียวนะ ก็เปิดไว้ดีแล้ว อันนี้มันเป็นพอร์ต ซี เชล อันนี้ก็เป็น สามารถตั้งเป็น วี แลน ได้นะครับเผื่อเอาไปใช้กับอุปกรณ์ที่มีการเซต Security พวก วี แลน นะครับ นี่ก็เป็น พอร์ต อะไรไม่แน่ใจครับ มาดูที่ตัว System นะครับ ก็จะมีเรื่องของการ user account นะครับ มีอะไรไม่รู้ โอ้นี่มันเจนให้นะครับ นี่ ก็มาดู time เวลาครับ ตัวนี้ ต้องเซตเวลาให้มันตรงนะ บวกเจ็ดนะครับ บวกเจ็ด บางกอก เอ่อ ทำไมไม่ซิงค์ลองเก็ต เราลองใส่ เอส เอ็ม ที พี Server นะครับ เดี๋ยวผมเซิร์ชดูแป๊บนึงนะว่ามันมีตัวไหนบ้างที่สามารถใช้ได้นะครับ